สวัสดีจ้ามื้อนี้จ้ามาพบกับเซลมีนาอีกแล้วจ้ามื้อนี้มีนาสิพามาเบิ่งโตโฉมใหม่ล่าสุดจ้า L ห้าสองสองแปด ลายกระทิงเท่ๆแบบนี้เลย รายละเอียดโปรโมชั่นช่วงนี้เป็นยังไงมาดูเลยจ้า จ้า ตัวนี้นอกจากจะเป็น L ห้าสองสองแปดจ้าเป็นตัวโฉมใหม่ล่าสุดจ้าเพิ่งเปิดตัวได้เดือนกว่าๆ สวยมากจ้าลายกระทิงเท่ๆแบบนี้จ้าราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นห้าพันแปดร้อย จ้าราคานี้ได้ตัวรถใบดันจ้าคานหลังโรตารี่อุปกรณ์ครบจ้าสามชิ้น แปดแสนห้าหมื่นห้าพันแปดร้อยจ้า ตัวนี้จัดโปรพิเศษจ้าวันนี้จองกับเซลมีนาดาวรับรถเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นจ้าลูกค้าใหม่จ้าลูกค้าใหม่รับรถ ห้าพัน บาทจ้าลูกค้าเก่าฟรีดาวไปเลย ตัวนี้จ้าจะผ่อนได้อยู่ที่ แปด ปีจ้าเป็นรายปีมีงวดย่อยจ้าหรือว่าสะดวกเป็นรายเดือนก็มีผ่อนเป็นรายเดือนเหมือนกันจ้าสะดวกแบบไหนแจ้งมีนาได้เลย เอกสารไม่ยุ่งยากจ้ะใช้แค่บัตรประชาชนกับทะเบียนบ้านเท่านั้นจ้ะของคนซื้อกับคนค้ำใช้คนค้ำหนึ่งคนจ้ะคนที่อยู่คนละบ้านเลขที่กับคนซื้ออายุไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีได้หมดเลย ช่วงนี้เอกสารผ่านง่ายจ้ะเอกสารไม่ยุ่งยากสองอย่างก็คือยื่นประเมินได้เลย สนใจจ้ะ ศูนย์ แปด แปด ห้า สี่ เก้า สี่ แปด สี่ สี่ เซลมีนาคูโบต้าบ้านดุงยินดีให้บริการจ้ะโทรหรือแอดไลน์ได้เลยจ้า ของจริงสวยมากจ้ะมาดูที่ร้านได้เลย ลายกระทิงเท่ๆแบบนี้ เป็นเจ้าของเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นจ้า